แม่เราตะโกนคุยกันนะ
ตะโกน
เราก็ต้องคุยกันนะ อะไรเป็นไงบ้างแฟชั่นโชว์วันนี้
สนุกมากเลยค่ะแบบ
อ่า
สดใส bright แล้วก็แปลกตา
เราก็ไม่ยอมเหมือนกันนะชุดวันนี้อ่า
นิดนึงค่ะ
อ่า
นิดนึง
ยังไงอ่ะกับชุดนี้
ก็ต้องตามน้องๆให้ทันที่มาเดินวันนี้เพราะเราเป็นรุ่นแม่
อ่า เมื่อก่อนเราก็เป็นเจ้าแม่รันเวย์คนหนึ่งเลยนะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างพอเห็นเราเด็กๆเดินยุคนี้
รู้สึกสดใสดีค่ะ รู้สึกว่าเออเด็กเด็กสมัยนี้คือเก่ง แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเร็ว เรียนรู้เร็ว แล้วก็แบบมีความครีเอทีฟเยอะอะไรเงี้ย เด็ก Gen Z อ่ะ
อ่า
ลูกเราไง
เออทันไหมทันลูกไหมทันลูกไหมทันทันลูกไหม
อะไรนะคะ
ทันทันลูกไหม
ทันสิต้องทันเราเราต้องสนุกกับลูก
เออ เออ
แม่แม่จะเริ่มสักเวทีหรือยัง แม่จะเริ่มสักเวทีหรือยัง
เดินแบบเหรอคะ
ใช
ก็เชิญก็มาค่ะ
่ ตอนนี้กระเทยทั้งประเทศดีใจที่แม่กลับมา
อ่า
มีคนบอกว่า หนูลดน้ำหนักได้หนูยังไม่ดีใจเท่าพี่ทาทานผอมเลยอ่ะ
เออ
น่ารักมาก
ดีใจไหมคะเพราะหลายคนแบบว่าพี่แม่กลับมาแล้วเลย
เอ่อ ดีใจแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็สำหรับกระแสที่แบบ มาอย่าง คือบอกกับตัวเองไว้เมื่อปีที่แล้วตอนที่ไม่สบายมากๆ ว่าแบบ ปีนี้จะไม่ยอมเป็นแบบปีที่แล้วแล้ว แล้วก็ทำไว้ได้ทันปีนี้ พอดีก็เลยแบบ
คนแบบชื่นชมรอกดไลค์รอกดอะไร
ใช่ รอดูรอดูดีใจ
ยังมีสต็อกเยอะไหมคะ
ตอนนี้บอกเลยว่าวันต่อวันแล้วเหนื่อย เหนื่อยมากร่างแหลกแต่ว่าสู้ค่ะ
เราไม่ยอมเลยนะเรื่องการทำคอนเทนต์
แม่จะรันรันแล้วใช่ไหม
กลับมารันวงการอีกแล้วใช่ไหม
ถ้าถ้าทุกคน happy ทาก็ยินดีทำต่อค่ะ
เอาเอาจริงๆมากกว่าความผอมคือดูแม่มีความสุขมากอะไรอย่างเงี้ย
ทาว่าสุขภาพดีขึ้นนะคะ คือผอมลงสุขภาพดีขึ้น สุขภาพจิตดี ทุกอย่างมันมาพร้อมกัน มันก็ทำให้เราสดชื่น แล้วก็ได้มาแบบมาเจอทุกคนแล้วก็ได้แบบ energy positive energy ที่ดีๆ ก็รู้สึกดีใจค่ะ
ใช่นั่นนะคะตอนนี้คือแบบว่าคนไทยไปเวทีโลกเยอะ แล้วก็มีคนไลฟ์ทาด้วยอย่างเงี้ยตัวเรารู้สึกว่าเป็นแบบรุ่นแรกๆเลย
เอ่อ ต้องบอกว่าตอนนี้ดีใจมากกว่าที่เห็นคนไทยได้ไปเยอะขึ้น
อ่า
แล้วคือสมัยเนี้ยโซเชียลมีเดียอะไรมันแบบกว้างขวางดีใจ เพราะว่าคนไทยเป็นคนเก่ง และคนไทยทำได้
แล้วคนอยากลองฟังเพลงใหม่ของแม่
ก็มีเพลงเพลงใหม่แล้วไงเพลงยูริไง Love and Destiny แต่ว่าตอนนี้มีแต่คนบอกว่าอยากฟังเพลงแบบสับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาทำให้นะเดี๋ยวหาทำให้
อ่า แต่เพลงของเพลงเก่าๆของทาทาไม่ตายไปจากวงการเลยนะ
ใช่
มันกลับมาอีก
คือแบบ
ไม่มันกลับเกิดอะไรขึ้น
บางทีแบบว่าดีลกับลูกค้าลูกค้าบอกว่าอยากให้ร้องเพลงคนอื่นบ้างไปไปมาๆลูกค้าก็กลับมาบอกว่าร้องเพลงตัวเองแหละแบบไม่อยากฟังเพลงคนอื่น
เออ เออแต่รู้สึกเพลงเรามันเป็นอมตะเหมือนว่าฆ่าไม่ตายไปแล้วมันกลายเป็นเพลงที่แบบ ทาอยู่ทุกทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าเจนไหนก็ต้องมีเพลงทาอยู่
อันนี้ก็ต้องต้องขอขอบคุณแฟนๆค่ะที่ยังคงรักแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแฟนคลับของคนยุค เก้าสิบ นะเหนียวแน่นนะรักใครแล้วรักมากรักจริงแล้วไม่ทิ้งกันน่ะยังวันนี้ก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นผลที่เพลงเรายังอยู่
และหลายๆเพลงเด็กรุ่นใหม่ก็มา cover อีกมาร้องอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่แล้วดีน่ารักน่ารัก happy ค่ะ
เออหลายคนบอกว่าแต่ก็แต่ว่าเด็กรุ่นใหม่ cover ไงก็ยังสู้ต้นฉบับจากทาไม่ได้
ไม่หรอกค่ะ ต้องเปิดใจแล้วก็รับฟังด้วยเพราะว่าบางทีเราไม่ได้แบบอยู่บนนี้เสมอไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ต้องมีขึ้นมีลงบ้างแล้วก็บางทีต้องเปิดใจให้คนอื่นได้ทำงานบ้างถ้าเขาเอาเพลงเราไป cover ก็ดีแล้วอย่างเงี้ย
แล้วยังทาได้ฟังเพลงของคนรุ่นใหม่
ฟังสิ
โอ้ยเป็น
อ่า
ฟัง
แฟนคลับใครไหมคะ
อ่าอ่าใคร
ฟังล่าสุดก็คือเอ่อโตกันนินิวเอายอมไปร้องใช่ไหมคะเออใช่
อ่า กักได้ไหมกักได้ไหม
ทำไมนะคะ
เพลงกัก
ไม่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 มีกั๊กค่ะเอาเลยใครอยาก
อ่า
cover เพลงอะไรเต็มที่เลยค่ะ
เนี่ยทาร้องเพลงล่าสุดเพลงเจลบอยเพลงสถานะกักใจทาร้องได้ไหม
อะไรนะคะ
สถานะกักใจของเจลบอยร้องได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้ค่ะถ้าแบบ ก็ก็พยายามทันสมัยนะแต่บางอย่างอะเราแบบเรารู้สึกว่าเราแบบ
เออ
play safe ในเพลงของเราดีกว่า
อ๋อ แต่ทาก็คือทันเด็กทุกเรื่องนะ
อะไรนะคะ
เธอก็ทันเด็กทุกเรื่องนะ
ต้องทันค่ะลูกทาเก้าขวบค่ะต้องทันค่ะไม่งั้นไม่สนุก
อ่ะโปรเจกต์ปีนี้จะมีอะไรบ้างสำหรับทา
ทาว่าจากจากเดือนนี้เราจะรู้กันเลยว่าเดี๋ยวทั้งปีของเราจะเป็นยังไงแต่ปีหน้าเราต้องเจอกันแบบนี้อีกนะเอองาน
เออ
Pride
เออแต่ทามีรถแบบอยู่แล้วว่าในภายในปีนี้ทาจะทำอะไรบ้าง
ทาว่าเดี๋ยวรอดูไปทั้งเดือนนี้ค่ะมีอะไรให้ดูทั้งเดือนเลย
อ๋อ อ่ะเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหมจะเซอร์ไพรส์ยังไงกว่านี้อีก
เซอร์ไพรส์แน่นอน ปลายเดือน
กระซิบได้ไหมเป็นอะไรยังไง
แถวๆนี้แหละ
อ๋อ แนวแนวนี้ แนวแนวนี้ก็แฟชั่นสื่อหรือยังไง
ไม่ได้แบบว่าต้องเห็นใจคุณลูกค้าด้วย แต่ได้เจอกันบ่อยๆแน่ค่ะเดือนนี้
อ่า
อยากอยากให้แม่แบบอยากเป็นแฟนๆหรือว่าคนที่เขากำลังใจรักตัวเองเหมือนวันนี้ที่แม่ประสบความสำเร็จในการกลับมารักตัวเอง
เอ่ออย่างแรกก่อนเลยนะคะต้องขอขอบคุณนะคะทุกๆคนนะคะที่เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทา ปีหนึ่งที่ผ่านมากับการสร้างร่างใหม่ ไม่ง่ายเลย แต่พอวันนี้มันแบบกระแสตอบรับกลับมาดีทุกอย่างดีก็ชื่นใจหายเหนื่อยอยากไปต่อ อยากไปต่อแต่แต่เราก็สี่สิบห้าแล้วนะ
นิดหน่อยนะ
ไปได้ไปได้เนาะไปได้เนาะไปได้เนาะเออแฟนก็ไม่มีนะ
เต็มที่
แฟนไม่มีแฟนไม่มีแฟนไม่มี
มีแฟนไหมคะจะมีสักอย่าง
เนี่ยรอนักข่าวสัมภาษณ์อยู่เรื่องแฟน แต่ไม่ถามเลยอ่ะ ทำไมไม่ถามเลยอ่ะ
เราอยากจะตอบเรื่องแฟนเหรอท่า
เปล่าอยากเสนอตัว
เอา
อ๋อ
ด้วยความโสดเพราะมันแม่โสดแม่เลยอยากเสนอตัว
โสโสด
บอกว่าเปิดรับเลยเหรอ
ความรักก็พอพอเปิดรับทุกหน้างานก็รับความรักก็รับ
รับรับรับทุกเพศ รับทุกทั้งหมด ขอให้ถูกใจ
อ่า
ตกใจกันเป็นโอเค
อ่า
อ่าสมัคร
หรือว่าเป็นช่วงที่ เป็นช่วงที่แม่เหงาเหรอ
ไม่เหงาว่ามีเวแต่แต่แค่อยากมีคนมาดูแลกัน
อ่า
เอาฝากฝากเปิดรับสมัครตรงนี้เลยค่ะแม่
เปิดเปิดวาร์ปตรงนี้เลย
เขินจัง ดี เอ็ม มานะเตง
อ่า
เด็กสมัยนี้เขาต้อง ดี เอ็มไง
ดี เอ็มอ่า
เออ ใช่ไหมจะมาลงมาลายไม่มี
นี่เลย
ดี เอ็ม มานะเตง
อ่า
เออ
โอเคครับ